เอ้ยอะโหลไม่กูดังป่าวะ อันนี้ผมจะมาแจกตัวเกมนะครับ เป็นตัวเกมจากช่องผมถ้าใครรู้จักผมดีในแบบว่าในนามอีกช่องหนึ่งก็จะรู้จักอยู่นะครับ ผมก็ กูคูเปอร์เองครับ กูนี่นะครับน้อง อันนี้จะเป็นช่องหนึ่งช่องเบตดีนะครับ ก็คือช่องที่แบบผมจะแจกตัวเกมทำอะไรเรื่อยเปื่อยครับ อยากทำเหี้ยแล้วก็ลงอยากทำเหี้ยก็ลง คือผมไม่แชร์ไม่เหี้ยเลยเว้ย ลงไปเรื่อยเปื่อยอะครับมันไปเรื่อยเปื่อยอะครับ ประมาณนั้นแหละ คือตัวเกมนี้เป็นตัวเกมจากช่องผม ผมก็คือดัดมา คือเอามาจากตัวเกมเปล่าๆเลยครับ ก็คือตัวเกมที่เอาไว้เล่นคนเดียวครับ ตัวเกมเปล่าๆ ตัวเกมเรียวๆนะครับ ที่ว่าเล่นคนเดียวนะครับ คือมันลื่นครับ แต่ว่าลื่นไม่ลื่น FPS อยู่ที่ประมาณ 96 ไม่ขึ้น100 แต่อยู่ 96 ตลอดสำหรับผมนะ drop สุดคือ 80 ที่ผมเล่นมานะ ก็ FPS จะล็อกอยู่ประมาณนั้น แล้วก็ข้อเสียก็คือลงไม้ไม่ได้ครับ ลง mod ได้น้อย แล้วก็ คือมันเหมือนตัวเกมกันโปรอะครับ กันโปรหนึ่งเลย ใช่ครับ ลงอะไรแทบไม่ได้ แต่ข้อดีสำหรับผมนะ อันนี้ความคิดผม ถ้าตามในคลิปเนี่ย ผมใช้ตัวเกมเนี่ย ผมเล่นได้ killer ช่วย story เขา ผมใช้ตัวเกมเนี่ย ผมไถได้เกือบทุกตัวเลย แต่ผมไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้วครับ เพราะว่าแบบอะไรมันก็เปลี่ยนนะ แต่ตัวเกมนี้ยังอยู่ในเครื่องผมนะที่ผมเหงาผมเอาไปเล่น แต่ข้อเสียก็คือ ไม่รู้มันลงอะไรไม่ค่อยได้ แต่ถามว่าลงได้ไม่ลงได้ครับ ลงได้ bootloader ก็ลงได้ แต่อย่าลงได้แค่บางอย่าง ใช่ใช่ลงแค่บางอย่าง ประมาณนี้ครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูครับ ก็พื้นที่ก็เยอะอยู่พอสมควร แต่ข้อดีก็คือว่า เล่นออนไลน์ก็ได้ ออฟไลน์ก็ได้ เสียงเล่น roleplay ร้อยก็ได้ครับ เสียงตัวละคร NPC ชัดเจนครับ มีได้เสียงแบบเขาหันมาด่าเรา เสียงตี เสียง NPC ร้องแบบเจ็บ เสียง NPC ด่าเราอะไรเงี้ยครับ NPC ด่าเราแบบเป็นภาษาอังกฤษก็มีครับ มีหมดเลย ก็คือลงอะไรเพิ่มเติมได้ครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้าไอ้เหี้ยกูไปละ ขอฝากช่องตัวเองให้มันดังหน่อยแล้วกันไอ้เหี้ยกูยังไหนๆกูก็จะดันช่องตัวเองแล้วไอ้สัส และอีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกนะครับ ก็คือว่าไอ้ตัวเกมนะครับ เข้าไปในช่องหรือว่าลิงก์ใต้คลิปผมนะครับ แล้วก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างตรงช่องคอมเมนต์นะครับ ผมจะเอาตัวเกมแปะไว้ใต้คอมเมนต์ไฮไลท์ที่ผม ปักหมุดเอาไว้นะครับ ตรงนั้นเลย ก็คือมันอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เข้าไปโหลดกันได้นะครับ แต่ถ้าไฟล์มันเสียก็บอกผม เดี๋ยวผมจะ อัพใหม่ให้ก็นานหน่อย เพราะว่าเน็ตกูมันกากมากนะครับ ประมาณนั้นแหละไอ้เหี้ย เจอกัน